คุณเคยสงสัยไหมว่า จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตที่ดังกึกก้องเหนือท้องฟ้าสีครามในวันนี้ ไม่ใช่เพียงแค่การฝึกซ้อมตามตารางปกติ ลองจินตนาการดูว่า
สถานีนี่คือนกอินทรีหนึ่ง
หากนี่คือรหัสลับ
พื้นที่ปลอดภัยกำลังไปต่อยังจุดอ้างบิน
ทางยุทธศาสตร์ที่ถูกส่งตรงไปยังทุกขั้วอำนาจในภูมิภาค ท่ามกลางบรรยากาศที่ร้อนระอุ และเต็มไปด้วยกลิ่นอายของความขัดแย้งที่คุกรุ่นอยู่ ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การขยับปีกของฝูงบิน F สิบหก และการเคลื่อนไหวของกองกำลัง
The F sixteens are deviating from the agreed corridor here, Major.
ผสมไทย และสหรัฐอเมริกาในครั้ง
I see it, Colonel.
นี้
Command needs to be notified immediately.
อาจไม่ได้เป็นเพียงการทบทวนตำราพิชัยสงครามแบบเดิมๆอีกต่อไป
ทุกหน่วย รักษาความระมัดระวังตัวสูงสุดตามแนวชายแดน
แต่มันคือการประกาศศักดาครั้งใหญ่
ผมต้องการจับตาดูทุกการเคลื่อนไหว
ในช่วงเวลาที่แผนที่ภูมิรัฐศาสตร์
The geopolitical map is shifting faster than anticipated.
โลก กำลังถูกขีดเขียนขึ้น
We are seeing red across the Horn of Africa.
ใหม่ นี่อาจ เป็นสัญญาณ
Recommend moving to DEFCON three immediately.
เตือนภัยล่วงหน้า ที่บอกให้เรารู้ว่า สันติภาพที่เราเห็นอาจเป็นเพียงภาพลวงตา และสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังม่านเมฆนั้น คือการเตรียมพร้อมรับมือกับภัยคุกคามที่จับต้องได้จริง หรือนี่
เห็นภัยคุกคาม
จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนดุลอำนาจครั้งสำคัญ
เตรียมสกัดกั้น
ที่ทำให้เพื่อนบ้านต้องจับตามองแบบตาไม่กระพริบ เสียงระเบิดที่ดังกึกก้องกัมปนาทในการฝึกครั้งนี้ ราวกับจะปลุกวิญญาณของสมรภูมิเลือดในอดีตให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง หากใครยังจำกันได้ดี ชื่อของ ช่องบก ช่องอานม้า หรือพื้นที่สังหารอย่าง พรานบั้งไฟ และภูมะเขือ ไม่ได้เป็นเพียงจุดพิกัดธรรมดาบนแผนที่ภูมิศาสตร์ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความขัดแย้ง และบาดแผลทางประวัติศาสตร์
The target is here,
ที่ ฝังลึกอยู่ในความทรงจำของทั้งสองฝั่งชายแดน
near the ravine. ฉันเห็นแล้ว เราจะเข้าตีจากทางตะวันออก
แม้ว่าในปัจจุบันเสียงปืนจริง อาจจะดูเหมือนสงบลงไปแล้ว แต่ภายใต้ความเงียบสงบของป่าเขานั้น กลิ่นอายของความไม่ไว้วางใจยังคงคุกรุ่นอยู่เสมอ ข้อมูลทางการทหารชี้ชัดว่าพื้นที่เหล่านี้คือ
อีกนิดเดียวจะถึงข้างบนแล้ว
จุดเปราะบาง ที่ฝ่ายตรงข้าม มักใช้ในการทดสอบความอดทนของเราอยู่บ่อยครั้ง การที่กองทัพไทยและสหรัฐอเมริกา เลือกจำลองสถานการณ์การรบในภูมิประเทศที่ยากลำบาก ซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกับพื้นที่ยุทธศาสตร์เหล่านี้ยังไม่มีผิดเพี้ยน จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใด แต่มันคือนัยยะสำคัญที่บ่งบอกว่าเรารู้เท่าทัน และไม่เคยลืม บทเรียนในอดีต การเคลื่อนไหวทางยุทธวิธีในครั้งนี้ เปรียบเสมือนการส่งคำเตือนไปยังผู้ที่คิดจะลองดีว่า พื้นที่ที่เคยเป็นจุดบอด หรือเส้นทางลักลอบในอดีต จะกลายเป็นพื้นที่สังหารทันที หากมีการรุกล้ำอธิปไตยเกิดขึ้น นี่คือการเปลี่ยนผ่านจากการตั้งรับอย่างระมัดระวัง มาเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อ รุกกลับได้ทันที หากสถานการณ์บานปลาย สร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาอย่างมหาศาล ให้กับหน่วยทหารฝ่ายตรงข้าม ที่กำลังจับจ้องมองมาจากอีกฝั่งของแนวสันเขา เมื่อพูดถึงเจ้าเวหาที่ครองน่านฟ้าไทยมาอย่างยาวนาน คงหนีไม่พ้นชื่อของ F สิบหก ที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งอำนาจ ที่ทำให้เพื่อนบ้านต้องหวาดหวั่น ย้อนกลับไปในหน้าประวัติศาสตร์ การปะทะตามแนวชายแดน วีรกรรมของพญาอินทรีเหล็กฝูงนี้
Precision like placing them by hand.
ยังคงเป็นฝันร้าย ที่ตามหลอกหลอน ผู้ที่เคยคิดลองดีมาจนถึงทุกวันนี้ โดยเฉพาะตำนานการทิ้งระเบิดจำนวน แปด ลูก ลงสู่เป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างแม่นยำ ราวจับวาง ซึ่งเหตุการณ์นั้นไม่ได้เป็นเพียงการทำลายล้างทางกายภาพ แต่เป็นการทำลายขวัญและกำลังใจของทหารราบฝ่ายศัตรูจนแตกกระเจิง ภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นในอดีตนั้น ยังคงเป็นเครื่องเตือนใจชั้นดีว่า
ยืนยันภาพแม่น้ำมุ่งหน้าไปยังจุด C
น่านฟ้าเหนือสมรภูมิชายแดน ไม่ใช่พื้นที่สำหรับผู้มาเยือนที่ไม่ได้รับเชิญ และในการซ้อมรบครั้งล่าสุดนี้ ความน่าสะพรึงกลัวนั้นได้ถูกยกระดับขึ้นไป อีกขั้น
Sierra one, maintain perimeter watch.
โดยการผสม ผสานระบบชี้เป้าด้วยเลเซอร์
All sectors are green.
และเทคโนโลยีการมองเห็นกลางคืนที่ทันสมัย นั่นหมายความว่าจุดที่เคยเชื่อว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์ลับใต้ดินที่ขุดลึกซับซ้อน หรือแม้กระทั่งห้องบัญชาการที่แฝงตัวอยู่ใต้ถุนอาคารพาณิชย์ และบ่อนคาสิโนหรูหราตามตะเข็บชายแดน จะไม่อาจใช้เป็นที่ซ่อนตัวได้อีกต่อไป หากเกิดความขัดแย้งจริง กองทัพอากาศไทยพร้อมที่จะเปลี่ยนสิ่งปลูกสร้างเหล่านั้น ให้กลายเป็นซากปรักหักพังได้ในพริบตา โดยที่ฝ่ายตรงข้ามอาจจะไม่ทันได้ยินเสียงเครื่องยนต์ด้วยซ้ำ นี่คือข้อความที่ชัดเจนที่สุดว่า ในยุคสงครามสมัยใหม่ ไม่มีคำว่าที่กำบังสำหรับผู้รุกรานอีกต่อไป สิ่งที่ทำให้เพื่อนบ้านต้องนั่งไม่ติดเก้าอี้ในการซ้อมรบครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่จำนวนทหารหรือรถถังที่วิ่งฝุ่นตลบ แต่คือสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า นั่นคือเทคโนโลยี Data Link และระบบการเชื่อมต่อข้อมูลแบบ Real Time ที่กองทัพสหรัฐอเมริกา นำเข้ามาบูรณาการร่วมกับกองทัพไทย เปรียบเสมือนการมอบดวงตาแห่งพระเจ้าให้กับผู้บังคับบัญชาในสนามรบ การซ้อมรบภายใต้รหัสลับนี้ได้ทำลายความเชื่อเดิมๆที่ว่า ป่าทึบและภูเขาสูงคือป้อมปราการธรรมชาติที่ดีที่สุด ลงอย่างสิ้นเชิง เพราะด้วยเทคโนโลยีภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูง และระบบตรวจจับความร้อนที่ทันสมัย ทำให้เราสามารถมองเห็นความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามได้ทะลุปรุโปร่ง แม้จะซ่อนพรางอยู่ใต้ร่มไม้หนาทึบก็ตาม ลองนึกภาพดูว่า ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามกำลังสาละวนกับการลากจูงปืนใหญ่ หรือเตรียมติดตั้งแท่นยิงจรวดอยู่ในป่าลึก โดยคิดว่าไม่มีใครเห็น นักบิน เอฟ สิบหก ของไทยบนน่านฟ้าและหน่วยรบพิเศษ ภาคพื้นดินกลับเห็นพิกัดเป้าหมายนั้นปรากฏขึ้นบนหน้าจอ พร้อมกันในวินาทีเดียวกัน การเชื่อมต่อข้อมูลระดับวินาทีนี้เอง คือจุดเปลี่ยนของสงครามยุคใหม่ ที่ทำให้กองทัพไทยก้าวข้ามขีดจำกัด เดิมๆ กลายเป็นกองทัพที่มีความได้เปรียบเชิงข้อมูลอย่างมหาศาล ยุทธวิถีเข้าตีด้วยข้อมูล นี้ทำให้เราสามารถชิงลงมือก่อน หรือล็อกเป้า ได้ตั้งแต่ศัตรูยังไม่ทันได้บรรจุกระสุนนัดแรกเสียด้วยซ้ำ นี่คือความน่ากลัวที่แท้จริงของการรบสมัยใหม่ ที่ผู้ชนะไม่ได้วัดกันที่ใครมีปืนใหญ่กว่ากัน แต่วัดกันที่ว่า ใครมองเห็นใครก่อน อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทำเอานายทหารระดับสั่งการของเพื่อนบ้านต้องขนลุกซู่ คือการเปิดเผยถึงหัวข้อการฝึกที่พุ่งเป้าไปยังโครงสร้างใต้ดิน โดยเฉพาะเป็นที่รู้กันดีในแวดวงข่าวกรองว่า ตลอดแนวชายแดนนั้นเต็มไปด้วยสิ่งปลูกสร้าง ที่ฉาบหน้าด้วยความบันเทิงอย่างบ่อนคาสิโน หรือโรงแรมหรูหรา แต่เบื้องลึกใต้ฐานรากคอนกรีตเหล่านั้น มีข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับอุโมงค์ลับและคลังแสงที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้ เพื่อใช้เป็นฐานที่มั่นสุดท้ายหากเกิดเพลี่ยงพล้ำ การฝึกครั้งนี้จึงเป็นการส่งสัญญาณที่โหดหิน และตรงไปตรงมาที่สุดว่า สหรัฐอเมริกาและไทยกำลังทดสอบขีดความสามารถในการทำลายล้างเป้าหมายที่ฝังตัวอยู่ในความมืดมิดเหล่านั้น ด้วยอานุภาพของลูกระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงที่จำลองสถานการณ์การใช้งาน หรือเทคนิคการเจาะทะลวงชั้นคอนกรีตหนาหลายเมตร ก่อนจะระเบิดทำลายจากภายในทำให้ยุทธศาสตร์ เกราะมนุษย์ หรือการใช้พื้นที่เศรษฐกิจบังหน้าทางการทหาร กลายเป็นเรื่องที่ไร้ความหมาย ลองจินตนาการถึงความโกลาหลที่จะเกิดขึ้น เมื่อศูนย์บัญชาการที่เชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุด กลับกลายเป็นหลุมฝังศพ โดยไม่รู้ตัว นี่คือการกดดันทางจิตวิทยาขั้นรุนแรง ที่บีบให้ผู้นำฝ่ายตรงข้าม ต้องทบทวนแผนการรบใหม่ทั้งหมด เพราะวันนี้พวกเขาตระหนักแล้วว่า แม้แต่ใต้ผืนดินที่ลึกที่สุด ก็ไม่อาจหลบพ้นสายตาและกรงเล็บของพญาอินทรีและกองทัพไทยไปได้ ในโลกของสงครามสมัยใหม่ ความเร็วคือปีศาจที่ตัดสินความเป็นความตาย และการซ้อมรบครั้งนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า กองทัพไทยและสหรัฐอเมริกากำลังถือครองความเร็วนั้นไว้อย่างเบ็ดเสร็จ ที่ผ่านมาเรามักเห็นภาพกองทัพเพื่อนบ้านนำเอาอาวุธหนักอย่างจรวดหลายลำกล้องแบบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หรือจรวดต่อสู้อากาศยานแบบ คิว ดับเบิลยู สาม ออกมาอวดโฉมในโลกโซเชียลมีเดีย เพื่อสร้างกระแสความฮึกเหิม และข่มขวัญฝ่ายตรงข้าม แต่ความจริงอันโหดร้ายที่ถูกเปิดเผยในสนามฝึกจำลองก็คือ อาวุธเหล่านั้นอาจกลายเป็นเพียงเศษเหล็ก หรือโลงศพ เคลื่อนที่ทันทีที่คิดจะเปิดฉากยิง เพราะด้วยระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อน และเรดาร์ภาคพื้นดินที่ทำงานประสานกันอย่างเป็นระบบ ทำให้ฝ่ายเราสามารถระบุพิกัดที่ตั้งของแท่นยิงได้ ภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ลองจินตนาการ ถึงสถานการณ์ที่ฝ่ายตรงข้าม พยายามเข็นรถยิงจรวดออกมาจากที่ซ่อน เพื่อเตรียมตั้งลำกล้อง ยังไม่ทันที่พวกเขาจะได้บรรจุกระสุนหรือเล็งเป้าหมาย ข้อมูลพิกัดมรณะก็ได้ถูกส่งตรงไปยังห้องนักบินของ เอฟ สิบหก หรือหน่วยปืนใหญ่ระยะไกลเรียบร้อยแล้ว การจำลองสถานการณ์นี้คือการตบหน้ายุทธวิธี ยิงแล้วหนีของฝ่ายตรงข้ามฉาดใหญ่ เพราะพวกเขาจะไม่มีโอกาส แม้แต่จะหนี การที่เทคโนโลยีสามารถลดระยะเวลาจากการตรวจพบ ไปสู่การทำลาย ให้เหลือเพียงชั่วพริบตาทำให้จรวด คิว ดับเบิลยู สาม ที่พวกเขาภูมิใจหนักหนา แทบจะหมดสิทธิ์ ได้ล็อกเป้าเครื่องบินของเรา นี่คือการส่งสารว่า หากคิดจะเปิดศึกด้วยอาวุธเหล่านี้ ผลลัพธ์เดียวที่จะได้รับคือการถูกทำลายล้าง ก่อนที่จะได้เหนี่ยวไกเสียอีก นอกจากความได้เปรียบเหนือน่านฟ้าแล้ว บนภาคพื้นดิน เราก็ได้เห็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นั่นคือการเคลื่อนทัพของยานเกราะล้อยาง สไตรเกอร์จำนวนหลายสิบคัน ที่วิ่งตัดผ่านภูมิประเทศ อันทุรกันดารและเส้นทางยุทธศาสตร์ในจังหวัด สระแก้ว และบุรีรัมย์ ด้วยความเร็วสูงดุจพายุ ภาพของขบวนยานเกราะที่เคลื่อนที่อย่างคล่องแคล่วนี้ เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า กองทัพบกไทยได้ก้าวข้ามขีดจำกัด ด้านการส่งกำลังบำรุงแบบเดิมๆไปแล้ว หากเป็นในอดีต การเคลื่อนย้ายกำลังพลระดับกองพันเข้าสู่พื้นที่ปะทะชายแดน อาจต้องใช้เวลาเตรียมการและเดินทางเป็นวัน ซึ่งนั่นอาจสายเกินไป หากข้าศึกบุกโจมตีแบบสายฟ้าแลบ แต่วันนี้สมการแห่งเวลาได้เปลี่ยนไป การซ้อมรบครั้งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าเราสามารถระดมกำลังพล พร้อมอาวุธหนักเข้าสู่จุดวิกฤตได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ยานเกราะสไตรเกอร์ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่ขนส่งทหาร แต่เปรียบเสมือนป้อมปราการเคลื่อนที่ ที่พร้อมจะนำกำลังพลเข้าประชิดแนวหน้า และเปิดฉากยิงตอบโต้ได้ทันที สิ่งนี้ทำลายความหวังของฝ่ายตรงข้ามที่คิดจะใช้ยุทธวิธี ตีหัวเข้าบ้าน หรือการฉวยโอกาสยึดพื้นที่เล็กน้อยเพื่อสร้างอำนาจต่อรอง เพราะก่อนที่ฝุ่นจากการโจมตีระลอกแรกจะจางหาย พวกเขาจะพบว่าตัวเองถูกโอบล้อมด้วยกำแพงเหล็กที่เคลื่อนที่เร็วที่สุดในอาเซียน เป็นการปิดประตูแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มคิดแผนการบุก แน่นอนว่าการขยับตัวของกองทัพขนาดใหญ่ ย่อมส่งแรงกระเพื่อมไปถึงภาคเศรษฐกิจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะในพื้นที่เปราะบางอย่าง ตลาดการค้าชายแดน บรรยากาศที่เคยคึกคักไปด้วยการแลกเปลี่ยนสินค้า กลับเริ่มมีความผันผวน และเต็มไปด้วยความกังวล พ่อค้าแม่ขายและกลุ่มนักธุรกิจท้องถิ่น ต่างจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ด้วยน้ำเสียงที่เคร่งเครียด ภาพจำในอดีต เรื่องการ ปิดด่าน หรือการหยุดชะงักของการขนส่งสินค้า เมื่อเกิดเสียงปืนดังขึ้น ยังคงเป็นบาดแผลที่ทำให้หลายคนไม่กล้าลงทุนเพิ่ม การเห็นรถถังและยานเกราะวิ่งผ่านเส้นทางเศรษฐกิจ อาจดูเหมือนเป็นฝันร้ายสำหรับตัวเลข จี ดี พี ในระยะสั้น แต่หากมองให้ลึกลงไปในเชิงยุทธศาสตร์ นี่คือต้นทุนที่จำเป็นต้องจ่ายเพื่อแลกกับหลักประกันความมั่นคงในระยะยาว นักวิเคราะห์ความมั่นคงมองว่า การแสดงแสนยานุภาพครั้งนี้เปรียบเสมือนการซื้อประกันภัยชั้นหนึ่งให้กับระบบเศรษฐกิจของชาติ เพราะหากไทยแสดงท่าทีอ่อนแอ หรือปล่อยให้เพื่อนบ้านถือไพ่เหนือกว่าในด้านกำลังรบ เราอาจถูกบีบบังคับ หรือใช้มาตรการปิดชายแดนเป็นเครื่องมือต่อรองทางการค้าได้ตลอดเวลา แต่เมื่อกองทัพไทยแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งที่ไม่อาจล่วงละเมิดได้ คู่ค้าและนักลงทุนต่างชาติจะเกิดความเชื่อมั่นว่า เส้นทางโลจิสติกส์เหล่านี้จะได้รับการคุ้มครองอย่างดีที่สุด และจะไม่มีใครกล้ามาปิดกั้น หรือคุกคามเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจนี้ได้ง่ายๆ ความตึงเครียดในวันนี้จึงเป็นการลงทุนเพื่อสร้างกฎกติกาใหม่ ที่ไทยจะเป็นผู้คุมเกม ทั้งในสนามรบและสนามการค้าไปพร้อมๆกัน จุดพีคที่สุดของการซ้อมรบครั้งนี้ไม่ได้อยู่ที่แสงไฟจากปากกระบอกปืน แต่อยู่ที่ความเงียบงันอันน่าสะพรึงกลัวของ สงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่แฝงมากับความมืดมิด หากใครคิดว่าเสียงระเบิดคือนรก สงครามไร้เสียงนี้อาจเป็นสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าสำหรับประเทศเพื่อนบ้านที่กำลังพยายามอัปเกรดระบบป้องกันภัยทางอากาศ การฝึกภาคกลางคืนในรหัสลับนี้ คือการพิสูจน์ให้เห็นว่าเทคโนโลยี jamming หรือการรบกวนสัญญาณขั้นสูงที่สหรัฐอเมริกา นำมาร่วมซ้อมนั้นสามารถเปลี่ยนกองทัพที่ทันสมัยให้กลายเป็นคนตาบอดและหูหนวกได้ในพริบตา ลองจินตนาการดูว่าหากเรดาร์ที่เคยหมุนกวาดจับภาพ กลับกลายเป็นหน้าจอที่ว่างเปล่า หรือวิทยุสื่อสารที่ใช้สั่งการกองพัน กลับมีเพียงเสียงซ่าของคลื่นรบกวน ในสภาวะเช่นนี้ ไม่ว่าจะมีจรวดนำวิถี หรือปืนใหญ่จำนวนมหาศาลแค่ไหน มันก็ไร้ค่า หากไม่สามารถรับคำสั่งหรือระบุเป้าหมายได้ การซ้อมรบครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดว่า หากคิดจะล้ำเส้น กองทัพไทยมีศักยภาพที่จะตัดขาด สายการบังคับบัญชาของฝ่ายตรงข้ามทำให้ข้าศึกตกอยู่ในภาวะอัมพาตและโกลาหล โดยที่ไม่ต้องยิงกระสุนจริงแม้แต่นัดเดียว นี่คือมิติใหม่ของอำนาจที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ถึงความพ่ายแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มรบ เสียงกัมปนาทจากการซ้อมรบที่ชายแดนไทย ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในภูมิภาคอาเซียนเท่านั้น แต่มันส่งแรงสั่นสะเทือนไกลไปถึงกรุงปักกิ่ง การที่ไทยกระชับความสัมพันธ์ทางทหารกับสหรัฐอเมริกา ผ่านรหัสลับการซ้อมรบที่เข้มข้นขนาดนี้ ย่อมทำให้พญามังกรอย่าง จีนนั่งไม่ติด เพราะจีนเองคือผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุดในกัมพูชา ทั้งโครงการก่อสร้างท่าเรือ ถนน และเขตเศรษฐกิจพิเศษ มูลค่ามหาศาลที่จีนทุ่มลงไปนั้น ต้องการสิ่งเดียวคือเสถียรภาพ จีนย่อมไม่ต้องการให้เกิดสงครามเต็มรูปแบบ หรือความขัดแย้งที่รุนแรง จนทำลายผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ และเส้นทางสายไหมของตนเอง จึงไม่น่าแปลกใจที่เราจะเห็นความเคลื่อนไหวทางการทูตแบบเงียบๆ หลังฉาก มีรายงานการพบปะหารือและการส่งสัญญาณจากจีนไปยังผ่าน พนมเปญเพื่อดึงเชือกให้สถานการณ์คลี่คลายลง การซ้อมรบของไทยในครั้งนี้ จึงเปรียบเสมือนการเดินหมากที่ชาญฉลาด เพราะมันบีบให้มหาอำนาจอย่างจีน ต้องออกโรงมาเป็นคนกลาง หรือกดดันให้ประเทศเพื่อนบ้าน ลดท่าทีแข็งกร้าวลงโดยอัตโนมัติ ไทยเราแสดงให้เห็นแล้วว่า เราไม่ใช่เบี้ยล่าง แต่เป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ยักษ์ใหญ่ต้องหันมาเจรจา การเล่นเกมถ่วงดุลอำนาจนี้ทำให้ไทยรักษาจุดยืนได้อย่างสง่างาม โดยใช้ความเข้มแข็งทางทหารเป็นเครื่องมือค้ำจุนการทูต ทำให้เพื่อนบ้านตระหนักว่า หากคิดจะจุดชนวนสงคราม พวกเขาอาจถูกผู้สนับสนุนหลักอย่างจีน สั่งเบรกจนหน้าทิ่มเสียเอง ในขณะที่สายตาจับจ้องไปทางทิศาตะวันออก เราก็ไม่อาจละเลยบทเรียนราคาแพงที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆทางทิศาตะวันตกได้เช่นกัน สถานการณ์การล่มสลายของฐานที่มั่นสำคัญในเมียวดี และการแตกพ่ายของกองพันทหารราบในเมียนมา ได้กลายเป็นกรณีศึกษาที่ถูกนำมาถอดรหัสอย่างละเอียดและเคร่งเครียดในห้องยุทธการของกองทัพไทย ภาพของกองกำลังที่เคยเชื่อว่ามีอาวุธเหนือกว่า และตั้งอยู่ในชัยภูมิที่ได้เปรียบ แต่กลับถูกตีแตกพ่าย เพราะขาดการสนับสนุนทางอากาศ ขาดการข่าวที่แม่นยำ และยึดติดกับยุทธวิธีตั้งรับในที่มั่นดิมๆ คือเครื่องเตือนใจชั้นดีว่า ความประมาทคือหนทางสู่ความหายนะ แม้จะมีปืนใหญ่หรือรถถังจอดเรียงรายอยู่แค่ไหน ก็ไร้ความหมาย หากไม่รู้วิธีรับมือกับสงครามยุคใหม่ สิ่งที่การซ้อมรบร่วมไทยสหรัฐครั้งนี้ พยายามเร่งอุดช่องโหว่ คือการลบภาพการตั้งรับแบบเดิมๆ ที่นั่งรอให้ข้าศึกมาล้อมกรอบจนมุม กองทัพไทยได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของเพื่อนบ้านแล้วว่า ป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดในศตวรรษนี้ ไม่ใช่กำแพงคอนกรีตหนาๆอีกต่อไป แต่คือความคล่องตัว และการรู้สถานการณ์ล่วงหน้า การนำยุทธวิธีรบแบบเคลื่อนที่เร็ว และการประสานงานระหว่างหน่วยรบพิเศษ กับกองทัพอากาศมาใช้นั้น คือการสร้างวัคซีนป้องกัน ไม่ให้เหตุการณ์แบบเมียวดีเกิดขึ้นบนแผ่นดินไทย เราจะไม่ยอมให้ทหารไทยต้องถูกโดดเดี่ยวในสนามรบ ทุกหน่วยต้องเชื่อมโยงถึงกัน และต้องช่วยเหลือกันได้ทันท่วงที เสียงระเบิดในเมียนมาอาจจะเงียบลงแล้ว แต่เสียงสะท้อนของมันยังดังก้องอยู่ในใจของนายทหารไทยทุกคน เพื่อย้ำเตือนว่าเราต้องตื่นตัวและปรับตัวให้เร็วกว่าภัยคุกคามเสมอ ความเข้มแข็งของชาติไม่ได้วัดกันที่จำนวนกระบอกปืนที่แนวหน้าเพียงอย่างเดียว แต่ยังวัดกันที่ความแข็งแกร่งของแนวหลัง ด้วย ในขณะที่สถานการณ์ชายแดนตึงเครียด เราได้เห็นการเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองในจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งถือเป็นจังหวัดหน้าด่านที่สำคัญ ภายใต้การนำของผู้นำท้องถิ่นที่มีบารมีอย่าง คุณเนวิน ชิดชอบ แผนรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินระดับสูงสุดได้ถูกงัดออกมาใช้เพื่อรองรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน โดยเฉพาะการเปลี่ยนสนามฟุตบอลระดับโลกอย่างช้างอารีนา ให้พร้อมกลายเป็นศูนย์อพยพขนาดยักษ์ ที่สามารถรองรับประชาชนได้นับหมื่นคนภายในชั่วข้ามคืน นี่ไม่ใช่แค่การกางเต็นท์นอนรอความช่วยเหลือ แต่เป็นการบริหารจัดการแบบมืออาชีพที่ครอบคลุมทุกมิติ โมเดลการจัดการของบุรีรัมย์แสดงให้เห็นถึงความพร้อมที่เหนือชั้นกว่าเพื่อนบ้านอย่างเห็นได้ชัด มีการวางระบบลงทะเบียนผู้ประสบภัยที่รวดเร็ว การจัดเตรียมเสบียงอาหารและเวชภัณฑ์ที่เพียงพอ และสิ่งที่น่าทึ่งคือการใส่ใจในรายละเอียดทางจิตวิทยา อย่างเช่นการเตรียมหนังกลางแปลง หรือดนตรีเพื่อผ่อนคลายความเครียดให้กับผู้อพยพ สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า ประเทศไทยมีโครงสร้างพื้นฐาน และการจัดการพลเรือนที่เข้มแข็งมากพอ ที่จะประคองสถานการณ์วิกฤตได้ การที่แนวหลังมั่นคงเช่นนี้ เปรียบเสมือนเกราะป้องกันใจที่สำคัญที่สุด เพราะมันทำให้ทหารหาญที่แนวหน้าสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง นี่คือความแตกต่างระหว่างกองทัพที่รบอย่างโดดเดี่ยว กับกองทัพที่รบโดยมีประชาชนทั้งชาติเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กหนุนหลังอยู่ ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามพยายามจะใช้สื่อโซเชียลมีเดีย ปั่นกระแสชาตินิยม และสร้างภาพความสามัคคีภายในกองทัพอย่างหนักหน่วง แต่ความจริงที่น่าสลดใจและถูกปิดบังไว้นั้น คือคลื่นใต้น้ำที่กำลังกัดเซาะโครงสร้างอำนาจของพวกเขาเอง ข้อมูลข่าวกรองเชิงลึกระบุชัดเจนถึงรอยร้าวที่เริ่มปริแตกภายในกองทัพเพื่อนบ้าน ระหว่างกลุ่มทหารสายเหยี่ยว ที่ภักดีต่อตระกูลผู้นำแบบถวายหัว กับกลุ่มนายทหารอาชีพที่เริ่มเบื่อหน่ายกับความขัดแย้งที่ไม่มีวันจบสิ้น และมองเห็นว่าการพาชาติเข้าสู่สงครามกับไทย และพันธมิตรระดับโลก คือการฆ่าตัวตายชัดๆ ความแตกแยกนี้ไม่ได้มีแค่ในวงสนทนาลับลาม แต่มันเริ่มลามไปถึงการขัดคำสั่งและการประสานงานที่ผิดพลาดในสนาม การซ้อมรบร่วมไทยและสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้ จึงไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่ฝึกอาวุธ แต่ยังทำหน้าที่เป็นเครื่องมือในสงครามจิตวิทยาชั้นยอด การปล่อยข่าวเรื่องการเจาะระบบการสื่อสาร หรือการที่ฝ่ายเราล่วงรู้พิกัดลับของพวกเขา ยิ่งเป็นการราดน้ำมันเข้ากองเพลิงแห่งความหวาดระแวงทำให้ผู้นำทหารของฝ่ายตรงข้าม เริ่มตั้งคำถามกันเองว่า มีเกลือเป็นหนอนหรือไม่ หรือมีใครกำลังแอบส่งข้อมูลให้ไทย บรรยากาศแห่งความไม่ไว้วางใจนี้อันตรายยิ่งกว่าระเบิด เพราะมันทำให้ระบบการสั่งการเป็นอัมพาต นายทหารระดับล่างไม่กล้าตัดสินใจ เพราะกลัวถูกระแวงว่าเป็นกบฏ ท้ายที่สุดแล้วศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของพวกเขาอาจไม่ใช่กองทัพไทยที่อยู่ตรงหน้า แต่คือความกลัวการหักหลังกันเองที่กำลังกัดกิน พวกเขาจากข้างใน บทสรุปที่แท้จริงของรหัสลับ ในการซ้อมรบครั้งนี้ไม่ใช่การเตรียมประกาศสงครามเพื่อรุกรานใคร แต่คือศิลปะชั้นสูงของการทำสงครามตามตำราพิชัยสงคราม นั่นคือการชนะโดยไม่ต้องรบ winning without fighting สิ่งที่เราเห็นผ่านภาพข่าวและสื่อต่างๆ คือการแสดงศักยภาพทางทหารที่ทรงพลังที่สุด เพื่อสร้างอำนาจการป้องปราม deterrence ที่สมบูรณ์แบบจนฝ่ายตรงข้าม ไม่กล้าแม้แต่จะคิดลองดี เมื่อนายพลของเพื่อนบ้านมองดูจอเรดาร์แล้วพบว่าระบบของตนเองด้อยกว่า หรือเมื่อนักการเมืองของเขามองเห็นความเสียหายทางเศรษฐกิจที่จะตามมาหากถูกคว่ำบาตร พวกเขาย่อมตระหนักได้ทันทีว่า ต้นทุนของการเปิดศึกกับไทยนั้น แพงเกินกว่าที่จะจ่ายไหว ความสำเร็จสูงสุดของการฝึกร่วมกับสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้ จึงไม่ใช่จำนวนกระสุนที่ถูกยิงออกไป แต่คือความเงียบสงบที่กลับคืนสู่แนวชายแดน หลังจากเสียงเครื่องยนต์เจ็ตสงบลง การที่ฝ่ายตรงข้ามเลือกที่จะสงบปากสงบคำและยุติการยั่วยุตามแนวชายแดน นั่นแหละคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่ายุทธศาสตร์ของเราได้ผล เราทำให้พวกเขาเห็นภาพจำลองของจุดจบ หากคิดจะรุกราน และนั่นทำให้พวกเขาเลือกที่จะถอยกลับไปอยู่ในที่ตั้ง นี่คือชัยชนะที่หอมหวานที่สุด ชัยชนะที่แลกมาด้วยปัญญาและเทคโนโลยี เพื่อปกป้องเลือดเนื้อของคนไทย ไม่ให้ต้องหลั่งรินแม้แต่หยดเดียว เมื่อฝุ่นตลบจากการเคลื่อนพลเริ่มจางลง และเสียงเครื่องยนต์เจ็ต เอฟ สิบหก ค่อยๆเงียบหายไปจากน่านฟ้า สิ่งที่หลงเหลือไว้อย่างชัดเจนที่สุด ไม่ใช่ร่องรอยของความเสียหาย แต่คือหมุดหมายใหม่ ทางยุทธศาสตร์ที่ปักลงไปอย่างมั่นคงบนกระดานภูมิรัฐศาสตร์อาเซียน การซ้อมรบครั้งนี้คือหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า กองทัพไทยได้ก้าวข้ามจากยุคที่พึ่งพาเพียงกำลังพลจำนวนมาก มาสู่ยุคของ กองทัพอัจฉริยะ Smart Army ที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและเทคโนโลยีอย่างเต็มรูปแบบ เราไม่ได้สะสมอาวุธเพื่อไปรุกรานใคร แต่เรามีเทคโนโลยีไว้เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครกล้ามาดูแคลนหรือข่มขู่เราได้อีกต่อไป การวางตัวของไทยในครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงชั้นเชิงทางการทูตที่เหนือชั้น เราสามารถใช้ประโยชน์จากพันธมิตรระดับโลกอย่างสหรัฐอเมริกา เพื่อเสริมเขี้ยวเล็บ ในขณะเดียวกัน ก็ยังรักษาจุดยืนที่มั่นคงจนมหาอำนาจอื่นต้องเกรงใจ บทเรียนสำคัญที่สุดที่เราได้รับจากเหตุการณ์จำลองเหล่านี้ คือสัจธรรมที่ว่า ความมั่นคงไม่ใช่ของฟรี Security is not free และสันติภาพที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากการร้องขอ แต่มาจากการมีกำลังที่เข้มแข็งพอที่จะปกป้องมัน การเตรียมพร้อมของทั้งกองทัพและภาคประชาชนในวันนี้ คือหลักประกันว่าลูกหลานของเราจะได้เติบโตในแผ่นดินที่สงบสุข และมีเสรีภาพในการกำหนดชะตาชีวิตของตนเอง ไม่ว่าโลกภายนอกจะปั่นป่วนเพียงใด ประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะยืนหยัดเป็นสมอเรือแห่งความมั่นคงในภูมิภาคที่ไม่ได้ลู่ตามลมเพียงอย่างเดียว แต่มีรากฐานที่หยั่งลึกและแข็งแกร่ง เกินกว่าที่พายุลูกใด จะพัดให้โค่นล้มได้ แล้วคุณล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร ระหว่างกองทัพที่มีทหารนับแสนคนแต่ไร้เทคโนโลยี กับกองทัพขนาดกระทัดรัด ที่มีเทคโนโลยีมองเห็นข้าศึกได้ก่อน คุณคิดว่าแบบไหนคือคำตอบของความมั่นคงไทยในยุคนี้ ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองกันเข้ามาที่ด้านล่างได้เลยครับ แต่อย่าลืมใช้ภาษาสุภาพ และให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดการวิเคราะห์สถานการณ์โลก และเจาะลึกแสนยานุภาพไทย แบบถึงพริกถึงขิงแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ ไลค์กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่คุณจะได้เป็นคนแรกที่รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวทางทหาร สำหรับวันนี้ผมหมินต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ